สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายป่านอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป่านนำเจ้าตัว Cab 4S Model Year ปี 2024 และ Model Year ปี 2023 มาให้ชมกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างไปดูกันเลย ค่ะมาเริ่มกันที่ไฟหน้าก่อนนะคะ ไฟหน้ายังคงเป็นหลอดไฮโดรเจนเหมือนเดิม เพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวในโคมเลยนะคะ แตกต่างกันที่ตัวโมเดล 2023 ก็จะคือไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่าง พร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ค่ะลงมาในส่วนของด้านช่องไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เขาดีไซน์เปลี่ยนมาใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มช่อง Air Curtain เข้ามาด้วย ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ค่ะ มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันบ้างนะคะ กระจังหน้าด้านบนยังเป็นสีดำเงาตัดเทาเหมือนเดิม แต่ด้านล่างตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ เพิ่มความบึกบึนแล้วก็ทำให้ข้างหน้าดูเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของฝากระโปรง ฝากระโปรงตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ เพื่อให้รับกับกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าได้อย่างลงตัวค่ะสำหรับในส่วนของด้านข้างนะคะ ดีไซน์ของเขายังคงเหมือนเดิมนะคะ ที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นด้านหลัง เดี๋ยวยังไงป่านพาไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ในส่วนของไฟท้ายอันนี้ยังคงดีไซน์มาเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นฝาท้ายที่มีการดีไซน์มาใหม่ แต่ยังคงความเป็นอีซูซุเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ภายในนะคะ อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ปี model year 2024 นะคะ เขามีการเพิ่มลูกเล่นให้มี detail ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัวกระจกฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับปี model year 2023 นะคะ จะได้เป็นแค่ลงออโต้ แต่ model year ปี 2024 นี้ อันนี้จะได้ขึ้นมาทั้งกดลงออโต้แล้วก็กดขึ้นออโต้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าจอ display นะคะ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ในรุ่นของ model year ปี 2023 จะอยู่ที่ 7 นิ้ว ตัวนี้เขามีการดีไซน์ลูกเล่นมาใหม่นะคะทำให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น ในโมเดลปี 2023 นะคะจะรองรับเฉพาะ Wireless Apple CarPlay แต่ตัวนี้จะรองรับทั้ง 2 แบบเลยค่ะ จะเป็น Wireless Apple CarPlay และ Wireless Android Auto ค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ มีการดีไซน์ปุ่มเพิ่มลดเสียงมาใหม่นะคะ เป็นในรูปแบบหมุน ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มหรือลดเราก็แค่หมุน หรือว่าถ้ามีคนมีสายเข้ามานะคะแล้วเราอยากปิดเสียง เราก็แค่กดปุ่มหนึ่งที เสียงก็จะปิดลง หรือว่าถ้าเราอยาก sleep หน้าจอ เราก็แค่กดปุ่ม ค้างไว้มันก็จะสลีปหน้าจอลง แต่ว่ายังคงมีเสียงอยู่ถ้าเรายังเปิดเสียงอยู่นะคะ มาดูในปุ่มถัดมาด้านซ้ายนะคะ จะเป็นปุ่ม จูนคลื่นวิทยุนะคะ แค่เราหมุนเลือกความถี่ที่เราต้องการที่เราจะฟังนะคะ มันก็ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนปุ่มตรงกลางตรงนี้ เรากด1ที มันจะกลับเข้ามาสู่ในโหมดหน้าจอหลักค่ะ มาดูในส่วนของช่อง USB นะคะ ของ model year ปี 2023 นะคะ จะอยู่ช่องด้านล่างตรงนี้ แต่ตอนนี้ของ model year ปี 2024 จะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง USB-C นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้ USB นะคะ สามารถหาหัวแปลงมาเสียบเพื่อใช้งาน USB ได้ค่ะ มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยยังคงมีขนาดเท่าเดิม แต่มีการดีไซน์ในส่วนของแป้นแตรใหม่นะคะ ถัดมาจะเป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งาน ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มโหมด ถ้ากด1ทีจะเป็นการเปลี่ยนโหมด แต่ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเป็นปุ่มปิดเสียงหรือว่าเปิดเสียงนะคะ ถัดมาด้านบนจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ ด้านล่างจะเป็นปุ่มลดเสียง ซ้ายขวาจะเป็นการเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ หรือว่าเลื่อนเพลง ในส่วนของด้านล่างตรงนี้จะเป็นปุ่มรับสายวางสาย แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ค่ะ หลักๆที่เปลี่ยนไปก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไงป่านขอฝากน้อง model year 2023 และ model year 2024 ไว้ด้วยนะคะสำหรับ model year 2023 ยังคงมีรถอยู่นะคะ ถ้ายังไงถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจทั้ง 2 โมเดลนี้ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังไงป่านขอฝากช่องทางการติดต่อทั้งหมดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป่านขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ